Skibidi ทอยเล็ต ดูให้จบ ให้อ่านมั่ว อืม วิชานี้ก็ยากไป หาอะไรกินดีกว่า ฉันว่าแล้วว่านายจะต้องมาที่ตู้เย็น นายต้องฝึกวิชานี้ให้ได้ก่อนนะครับ เออ เอาเล่มนี้ไปฝึกนะ ขอบคุณ ฉันเปลี่ยนใจแล้ว ฉันจะให้ให้นายฝึกง่ายๆ โอเค ขอบคุณ ใกล้จะแข่งแล้ว นี่พวกนาย ฉันเจอนี่ เชิญผู้เข้าแข่งขันทุกท่าน วันนี้เรานำรางวัล ผู้ชนะเป็นกลุ่มคือเงินเจ็ดล้าน ฟังดูน่าสนใจมั้ยล่ะ มากเลย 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 งานประกวดวิชา ในที่สุดจะได้ออกรายการแล้ว แย่มาก แย่มาก เย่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 ชนะแล้ว และผู้แข่งขันกลุ่มสุดท้าย กลุ่มแชทเลอร์ ไอได้แก่ คาเมล่า ทีวีแมน สปีก หนึ่งคูณเจ็ดได้เท่าไหร่ ได้หนึ่ง สองคูณสองได้เท่าไหร่ ได้สี่ แล้วสองคูณหนึ่งล่ะ ได้สอง และกลุ่มที่ชนะได้แก่ เชลเลอร์ทำได้แล้วขอบของเรา เย่ขอบคุณครับ วันนี้ผมทำได้แล้วหนึ่งปีไป อึก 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 ทำไมเขาเป็นแบบนี้ ใช่ ฉันรู้สึกเสียดายเงินเจ็ดล้านจัง ฉันไม่ได้ ฉันไม่ให้เงินเขา โอ้ย น่าเบื่อ ข้าว ไม่เอา ไม่เอา ฮ่าฮ่าแบบนี้ต่างหาก จบแล้วครับ จบแล้วครับ ฮะ อะไรกัน ดูแค่สามนาทีเอง คนจะหลับจะนอน อ่านเสียงดังนิด พอกันที เอ๊ะ เอ๊ะ นาย นานไปนาย ก็นอนนอนกินกินไป ทำไม นายเป็นไร บอกฉันที ทำไม นายเอาแต่กินสุรา คือ บอกมาสิ ฉันจะเล่าให้ฟัง ตอนที่ได้เงินเจ็ดล้าน คามานั่น คาเมล่าก็ไม่เคยแบ่งฉันเลย แบ่งแต่นายกับเขา เพราะตอนอนุบาลสาม เขาเคยเดินชนฉัน แต่เขาก็ไม่ขอโทษฉัน แต่มากล่าวหาฉันว่าทำ ฉันจึงไปบอกคุณครู เขาก็โกรธมาก จึงไม่เล่นกับฉันอีกเลย ฮึ่ม ฉันจะไปหาเขา ห้องเขาไปล่อฮะ สปีกเกอร์ ฉันอยากแบ่งนาย แต่ทีวีอยากได้สี่ล้าน แต่ฉันจะแบ่งคนละสองล้าน คนที่ผิดก็คือฉันเอง จบ